บ่อน้อยครับบ่อน้อยครับ ขอบอกว่าบ่อน้อยครับ บอกว่าบ่อน้อยครับผม โอ้ยอ้างหลายบ่ได้ครับ สวัสดีครับผม คนหากินมานิสานพระทินครับ มันตกปรากฏคือเก่าครับ อยู่กลางทุ่งไห่ทุ่งนาครับมื้อนี้ กับไม้นี่นะครับรถจอดอยู่นี่ครับ ไม้ประตูกลาง ทุ่งนาครับ น้ำกะ ยังสินะลักษณะน้ำแค่เครื่องคล่องครับ เอายากๆครับตั้งกล่องบ่ได้ครับพี่น้อง แต่ว่า หย่อนไปสองไม้ครับ ได้สองตัวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต ตั้งกล้องแป๊บนึงครับอาจจะโอ้ ยากครับ นี่ครับน้ำ บานประตูนิดหน่อยนะครับ น้ำไหล ท่ออะไรนี่แหละครับเดี๋ยว ตั้งกล้องก่อนครับผมตั้งเรียบร้อยครับโอ้คือสิยากแต่เนาะ มุมกล้องเนาะ นะครับ ลุยก่อนครับผม คือจะเห็นอยู่นะครับผม กินยากๆครับมื้อนี้ครับ มีหลักมีตอดครับมีตอดครับ ตอดแต่โบราณครับพี่น้อง ปลาหน่อยเท่าไหร่บุ บ่อหน่อยครับบ่อหน่อยครับ ขอบอกว่าบ่อหน่อยครับ บอกว่าบ่อหน่อยครับผม โอ้ยอ้างหลายบ่ได้ครับ ที่มันคับแคบครับพี่น้อง โอ้ย เป็นเอาอย่างครับโอ้แต่ว่าใส่ง่ามครับเดี๋ยว ขยับกล่องบอลไม้ครับ <laughs> ขยับกล่องบอลไม้ก่อนครับมันกดปิดกดเปิดบ่ได้ครับมันไกลโพดครับผมมาอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าเอายากซะเหลือเกินครับ โอ้อย่าดิ้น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  แห้งเอายากอยู่ ไม้มันแคบๆนะครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันขาดมันรุดนี่มันจะเอายากครับมัน มีวัดบกขึ้นตัวหนึ่งครับมันรุดครับ มันก็เลยต้องใช้เวลาจังหน่อยครับ ปลาอาจจะตื่นครับผม เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับหมายเรียบร้อยครับแต่ว่าโอ้โห มา ดำตะมึนแล้วครับ นี่นะครับ ไม้เก่าไม้เดิมครับผม แต่ว่า คือสิบได้ตั้งกล้องแล้วพี่น้อง เริ่มไหลมากแล้วครับ บ่ไหวบ่ไหวครับ เดี๋ยว รวมยอดเอานะครับผม เดี๋ยว ไล่เป็นช็อตถ้าได้ปลากะที่ใส่ถังแช่แล้วครับ ได้มาจะ เกือบโลแล้วครับไม้นั่น ไม้ขอกลางหน้าครับ ไปครับเดี๋ยว ขออนุญาตตกปลาก่อนครับก่อนที่ฝนจะมาครับ ได้สำนีแล้วครับผม โอ้ยไม้นี่ได้สองตัวครับพี่น้องยุ่งกันมากแล้วครับ ฝนตกกับเปียกครับยังลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กกับบ่ไหวแล้วครับ น่าจะได้จากโลเดียวแต่ครับผมเจ๊งครับมันนี่ ได้ปลาแค่โลเดียวครับ ได้ พอป่นนี่แล้วครับผม เอาติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้คือสิเข้าบ้านครับบ่ไหวครับยุ่งกันกัดครับ ปลายัง ตอดอยู่ครับแต่ว่ามันบ่หลากครับ คนบ่ไหวแล้วครับผมว่ากางเกงขาสั้นครับพี่น้อง <laughs> ลืมกางเกงขายาวครับใส่กางเกงขาสั้นมายุ่งโอ้โห ตัวยุ่งเลยครับนี่ โอ้ย ไปก่อนครับผมไหวแล้ว ยุ่งก้อยแล้วครับผม รอติดตามคลิปหน้าครับ ว่าสิไปทางใดครับ ช่วงนี้พายุเข้าครับ สิไป รอหน้าสมพรอยู่ครับ ไปก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม